อะไร เต้าคอเพชรใดหรือว่าไม่มีเพชร
นอนครบเต็มอ่ะ
โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม ได้ ได้เห็นการอัปเดตที่รอมาเกือบ เดือนใช่ครับ
โอ้ไม่กลุ่มนะ
รอมาเกือบเดือนจริงๆในที่สุด
เกือบเดือน
เกม Pet Simulator ก็กลายเป็น
พิกเซล
ก็คือ ร้อยล้านเพื่อนผมก็น่าจะมีพอนะ เพื่อนผมจำได้ว่ามีตั้งหมื่นล้าน
ทำไมกล่องมัน
โอ้จะไปไหนกันไปกิน
ขุดยากจังเลยอะเนี่ย
มา
ไข่น้ำตก
แล้วเรา
ไม่พี่ก็งง
กล่องขุดยาก
มาเริ่มกันเลย
พี่อ่ะ
คือผมตั้งชื่อใหม่ให้ให้เกม Pet Sim เลยว่า
อุปกรณ์สำนักงานภายในโครงการ
เอ่อ Pet Simulator ครับ
เรียน นี้มาตัดหมดสโมสร
โอ้โห
นะครับ Pet Simulator ครับ
ชื่ออย่างเท่เลย
ตัดหมดอีกเล็กนะ
นะฮะ เออ
ทำไม
จะว่าไปเมื่อวานผมก็ทำ Minecraft นะครับผมแต่ว่า
ตัดสโมสร งงปวดหัว
แต่ว่าไฟล์มีปัญหาครับ ลงไม่ได้แม่ง
มันมีปัญหาโอเค
โมโหไอ้ CapCut มาก อ่า ตอนนี้นะครับผมเป็นสไปเดอร์แมนกำลังไต่กำแพงนะฮะไต่กำแพงเมือง
โฟกัสโฟกัส
ของการไม่อยู่อ่ะ
เอ้าเอ้า อ๋อนี่ไงอ๋อโอเคเดี๋ยวเราฟังกองใหญ่
โอ้ ผมวิ่งอยู่บนนี้
ในโซสโนก่อนนะ
ผมวิ่งอยู่บนหอคอยแสนไกล ผมว่าผมไปตรงนู้นไม่ได้หรอก
โซสโน
มีที่กัน ออกัสขอเพชรขอเพชรล่อข้อเพชร
บัวมีตัวอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเต้ trade บัวได้เดี๋ยว trade หน่อยดูหน่อยว่าตอนนี้บัวมีตัวอะไรบ้าง
ว้าวคนนี้มี hoverboard ด้วย ผมยังไม่ปลดล็อกไอ้ตรงหนึ่ง million เลย ไปสุ่มตรงเนี้ย ตังหมดตัว สุ่มไปสี่ร้อยล้านเนี่ยโคตรเปลือง
และเราเคยสุ่มไปแล้วรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์มากพลังมันยังไม่ถึงไหนเลยนี่
พลังโคตรดีอ่ะ
ไม่อยู่ดีก็ได้ legendary ไม่แฟร์เลย
อะไร
ไปสิ
ไอ้ไอ้นี่ legendary มันจะรัวเกินไปแล้ว
ไอ้ mythic มาหน่อย ทำไมเห็นคนอื่นเขาสุ่ม mythic ง่ายจังเลยเนี่ย
ไปเอาตังหมด
ได้ legendary มันออกง่าย
แม่มาหาพี่เดี๋ยว
ใช่
ออก
เผื่ออ่าน
ไปสุ่ม
ง่ายเดี๋ยว
หนังสือ
โค้ดได้มาแล้วตัว
นายสุ่มตู้ไหนไหนไปดูหน่อยไหนไหนไหน
ไม่ต้องดูเราลองบอกก่อนถ้าท่านมาถึง
ตู้นี้เนี่ยเหรอ
เนี่ยเราได้ legendary รัวเนี่ย
ไหน โอ้ my god
เอาคิดถึงแล้วเลย
มีฮิวด้วยเหรอเพิ่งรู้
เราจะไปข้างนอก
มามามาเอามาเอามาเดี๋ยวนี้เลยเอามา
โอเคทุกคนถ้าเห็นเพื่อนผม
มี โอ้โหสุ่มง่ายจริงๆ
ได้รำคาญไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน
สุ่มง่ายจริงๆครับ
โอ้เหลือสองร้อยแปดสิบล้านเปลืองมากกว่าออกัส
Legendary oh my god สุ่มง่ายจริงๆมีโอกาสได้ฮิว oh my god
mythic ให้รอดก่อนเถอะนาวา
แต่แต่ไม่
mythic ให้รอดก่อนเถอะ
mythic mythic คือแดงเนี่ยเหรอ
demon
ใช่เลยตัวแดงนี้โอ้โหแล้วมันจะเปิดได้ไหมล่ะเนี่ย
ต้องปิดเพลงเกมก่อนมันติดลิขสิทธิ์เนี่ย เปิดมานานแล้วก็ปิด
เรารู้สึกเสียวมากเลยถ้าได้ exclusive มา ถ้าได้ exclusive มาเราเย่เลยนะ
ไม่มีทางฮะ
อ๋อบอกแล้ว
เย่
ขนาดแตง forwarding แม่งยังไม่ได้เลย
สองที
เมื่อกี้เน็ตหลุดนะฮะทุกคน
เราขอลบตัวที่เป็นที่เป็นกวิชก่อนลบไปเลย
กริดกริดเจ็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 ด
ดูฮะ ตัวนี้นะ สิบสี่ trillion ผมจะเอาไปทำเป็น Dark Matter รอสี่วัน สี่วันข้างหน้าดูที่มันจะเท่าไหร่ ไปดีกว่า
อ๋อ นายก็เอาไปคูณสินายไม่ต้องเดาก็ได้
ไปแล้ว โอเค คุณผู้ชม ใครรู้เนี่ยบอกผมหน่อยนะ ใต้คอมเมนต์ ขอร้องเถอะ ขอร้อง
อามทาม อาม
ฮะ
นายรู้อย่างหนึ่งไหมคนส่วนใหญ่ที่นายบอกเมื่อกี้ว่าให้บอกด้วยว่าเท่าไหร่อ่ะเขาต้องเอามาคูณกันแน่นอนให้ได้ให้เราเดาอะ
เดิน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 เสียงโทรศัพท์ ใคร
เฮ้ย เราว่าไอลิตเติ้ลบัดดี้เพื่อนสนิทเรามัน
โอ้โห
พี่หาว
ไปแล้ว มันไปเล่นบูฟูดแล้ว
พี่รบกวนหน่อยพี่ขอ location เจ๊ปามาหน่อย
เลเจนรี่รัวๆเลยโอเคเยี่ยมเลย
โอเค
แล้วทำไมแกใส่ชื่อไลน์ภาษา
เดี๋ยววันนี้ผมจะมา
แล้ว
จีนเนี่ยพี่จะซื้อได้ไหมเนี่ย
ฟาร์มเลยนะ วันนี้ผมฟาร์มเลยหนึ่ง billion แม่งยังไม่ได้
เจอแอล เออ
แล้วเราเอาตัว
เราผมฟาร์มไปแล้วหนึ่ง billion กว่าแล้วผมก็ตังค์ใกล้หมดแล้วเนี่ย
ใช่ตังค์ผมหมดแล้วเนี่ย เหลือสองร้อยกว่าล้าน ต้องมา ต้องมาฟาร์มโคนซะแล้ว
ผมเหลือหนึ่ง billion เหลือหนึ่ง billion
กูไลค์อะไมครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมบอยเฟนบอกว่าไปกินเยอะมาก็เลยแม่งอ้วน
อะไรไหมครับ
ง่ายๆสุดฮะ เปิดไข่ mythic ต่อ เวทแท้ นี่นาวาดูนี่นะ เอ้ย เราอยากได้ demon น่ะ
ไปมันจะไปได้เนี่ย
ก็สุ่มเองสิครับถ้าคุณอยากได้ demon อ่ะ
จะขุดดูนะ
เออ ออกัสน่ะสุ่มเองให้รอดก่อนก่อนที่จะมาบอกผมอ่ะ
หนึ่ง billion จะบอกนะว่าเราจะ เราจะฟาร์มไปอย่างเงี้ยจนให้ถึงหนึ่ง billion เนี่ย oh my god ปวดหัวยิ่งกว่าเจ็ดสิบห้าล้านเมื่อกี้อีก
เย้ โอเค เดี๋ยวผม อ้อมันมี exclusive มาใหม่ด้วย ใครรวยก็เติมแม่ง เติมแม่งอ่ะ
ไม่แกโทรมาขอแบบเหรอพี่ก็เลยปริ้น
ใคร
ปริ้นอะไรแกไปคอม
รัวฮะกดรัว ตอนนี้กดรัว สองวันไปเลย เดี๋ยว triple coin ด้วย triple coin triple coin
ไทม์ไลน์ไม่กลัว ไทม์ไลน์ไม่กลัวหมดบ้างเลยเหรอ
ไม่กลัวฮะ ผมมีไปสองร้อยกว่า
วาด
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนได้ mythic แล้วว้าว
แอน คิว อาร์ ตัวปลอม
ได้แล้วเขาได้ยังไงอะเป็นเพราะชื่อหรือไงเป็น
เดี๋ยวไอ้นี่มันน่ารำคาญจริง
ห้าโมงเลิก
ปิด notification เลย เปิดใหม่ ง่าย
ครับ
เป็นเพราะอะไรเป็น
จะตาย
เอ๊ะ
เพราะที่ เพราะเป็นที่ของยูทูบเบอร์หรือไง
มีเป็นร้อยกว่านะฮะ มีเป็นร้อย บอกเลยว่าผมรวยน้ำยา
เราจะเอามารวมกันและดูกันว่า
รวยน้ำยาแต่ว่าตังค์จะหมด
แพ้มัน
ไป
นะฮะ เออ
ครับ
ผมได้ยินมาเยอะนะฮะ
ลองเอามารวมกัน
นี่เหรียญ
อืม
อ๋อ ค้าง
เอกก็ได้เลยจะได้รี่เราได้มาเยอะแล้วเนี่ย
เออเกมค้าง
ครับครับพี่
กดเป็นบ๊อบเลย
บ่อยมาก เราเกมค้างเราเกมค้าง
กดเป็นบ๊อบเลย
ครับครับพี่ครับ
กดกดเป็นบ๊อบเลยครับเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดตู้นี้สักหนึ่งตัวแล้วกัน
กดเป็นบ๊อบเลย
อืม
รา
ได้ Pixel Dragon เป็น legendary เวลเวลเวล
อย่าสงสัยนะครับทำไมเพื่อนผมพูดแต่เวลเวลเวล
โอเคอยู่บ้าน
แม่ง ติดจากแท้งแมนมาแน่นอน
แทงแมนอะไรล่ะครับ
หมายอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
อยู่บ้าน
มันคือมีมอีกอันหนึ่ง มันก็
รู้นะว่าเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
คล้ายๆมีมแต่มันคนละคน
มีมเรารู้เป็นมีม แววแววแวว
มันคือแทงแมนมันไม่ใช่แทงแมนครับคุณคุณนี่
ไปคนเนี้ยคนเนี้ย ฮะ
อ้อบอกเขา
มัน
ผมตก
ไปว่า
อืม
คือ
มีมครับ ผมสอบตกมีม
ผมขี้เกียจ
เดือด
อ๋ออ๋อ โอเคครับ สอบตกก็สอบตกนะคุณเกรดอะไรวะเนี่ย
ผมตกมีม ผมตกมีม ช่วงนี้ไม่ค่อยตามกระแส
เยี่ยม
อ๋อไม่ค่อยตามกระแสใช่ไหมครับ
ไม่ได้ตามกระแสเลยครับ
เวล
ช่วงนี้มีม
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเพชรซิมอัปเดตครับ
ที่ผมรู้ว่าเพชรซีอัปเดตเพราะ
ก็ทามทามเพิ่งบอกเมื่อ ทามเพิ่งบอกเราเมื่อวานเองว่าจะอัปเดตวันเนี้ย
โอ้เราเราเล่นตั้งแต่ตอนที่มันอัปเดตอะเล่นอัป
เอาที่ผมตามกระแสเพชรซิมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม ในบรรดาเจ็ดร้อยกว่าช่องที่ผมติดตามไปส่วนใหญ่เป็นเด็กเป็นกับโรบอกเพชรซิมอ่ะ
เวล
ผมก็หาทางไปโลกนี้แต่ผมก็ไปไม่ได้ แล้วผมก็กลับมาตรงนี้ แล้วก็ผมก็ดู YouTube สิครับรออะไรล่ะ
เวล
อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับออกกาชแนลเขาบอกว่าอยากได้ผู้ติดตามมากกว่าสิบเอ็ดคน
เออใช่ฮะ
นี่ทา นี่ทามทาม
หน่อยเพราะว่าของเหมือนมันเอา
แต่ตอนแม่งโคตรเก่ง
ลงเอาไม่รู้ไปเอาไว้ไว้ไหน
ทามทาม
อะไร เจ้าของช่องโมโหแล้ว
ที่อยู่เหรอ
มันฟาร์มยังไงเนี่ยทำไมมันฟาร์มไม่ค่อยได้อะไรเลยเนี่ย
ครับครับ
เอาอยู่
ฟาร์มได้สิทำไมฟาร์มไม่ได้ล่ะ รอบเก้าร้อยกว่าล้าน
ครับ
อ่าเผื่อใคร
เก้าร้อยกว่าล้านอะไรทำไมมันได้แค่สองล้านสี่เองเนี่ย
แล้วถ้าพี่ไอมีตังสดสักสี่ร้อยไหมจะไปซื้อ
เอาก็สัตว์เลี้ยงนาวาดูสัตว์เลี้ยงก่อนดินาวาได้บูทปะล่ะ เราบูทเป็นหนึ่งวันเลย
กาว
โอ้
เนี่ย
สี่ร้อย
ย
นะ
บูธเรามีน้อยอ่ะเนี่ยบูธเรามี
สี่ร้อย
อ่ะโอ้โหไม่ได้น้อยเลย
ใช้ประหยัดบ้างไหมล่ะใช้ประหยัดไหม
ไม่ไม่ได้น้อยเลยไม่ได้น้อยเลย อ่า
ทำไมไม่ฟาร์มไปเยอะๆเล่า แต่ก่อนเราก็มีน้อยหรอกเพราะเราใช้เปลืองมาก
รู้ไหมล่ะเพราะว่าเราไม่
ตอนนี้มีตั้งสองร้อยกว่า
เราไม่ได้ค่อยได้ใช้
คืนนี้โอ้ยคนเราก็นอนมานั่งกินเหล้าอยู่หน้าห้องหา
โอ้ยลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้ว โอ้ยลืมเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง
ว่างหรือ
ก็พอดีมอฮันไหนไปดูสิ
เที่ยวการยัง
สงสัยว่าโรคตลาดของเพชรซิมน่าจะพังไปแล้วแหละ
หา
มันเยอะขึ้นเนี่ยโอ้ยเยอะขึ้น
ขายไปโคตร
ทำไมต้องถามหาพ่อหรือแล้วกัน
เอ่อไอเพชรซิมนะครับผมที่ไม่ได้อัปเดตเลยเนี่ยเพราะว่าเพชรสั้นจัดปัญหา
เออไม่รู้เป็นไหนวะลูก หาไม่จ๋าเลย
การปัญหาเรื่องดูปอยู่นะฮะ
นี่
เราประสบปัญหา
เรียน
โอ้ย
ไอ้
พี่ว่าผ่านรามอินทราไหมเนี่ย
ผมสามารถลดช่วยคุณได้ฮะ
เก้าล้านเยี่ยม
ผมสามารถลดช่วยคุณได้นี่ตั้งหนึ่งบีใครจะไปมีเงินต่อฮะ
พี่ว่าผ่านรามอินทราปะ นะ
กลับบ้านหรือเปล่าวันนั้น
นี่ผมดูทะลุแมปเลย อันนี้ก็พิกเซลเหมือนกัน ค้างอีกแล้วค้างบ่อย
เพื่อน
ยังไงฮะ
ยังวะ
เพื่อน
มันยังไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านด้วยซ้ำเลยเนี่ย
เกมค้างบ่อยมากครับคุณผู้ชมเกมผมค้างบ่อยมาก
เพื่อนกลับบ้านไหมพี่วันนี้
ไม่อยากจะเชื่อว่าแรมผมมัน
พี่ผ่านรามอินทราไหม
เราเราเรารู้แล้ว เรารู้แล้วเอาคัดฟาร์มยังไง
ให้ผมจะผ่านแบบให้พี่กุ้ง
ออกัสฟาร์มตรงนู้นครับไอโซนหนึ่งบีอ่ะ
ไปเอาเอาไปไปต้มลงบ่อพี่
เราเราเราคิดว่าต้องทำแบบนี้แน่นอน อ่ะแยกกันฟาร์มดูด้วยว่า
บอกว่าไปบ้านพี่กุ้งจะ
ไม่ใช่นาวา
ฮะ
ได้ผ่าน
ไม่ใช่ออกัสฟาร์มตรงนู้นออกัสฟาร์มตรงนู้นฟาร์มโซนหนึ่ง
ไม่ครับ
ไหนอ่ะ
บี
หนึ่งบีเดี๋ยวเอ้าเดี๋ยวแล้วก่อนนะก่อนหน้านั้นที่จะปลดล็อกหนึ่งบีอ่ะ
ออกัสบอกว่าฟาร์มไปหนึ่งบีแล้วก่อนอัปเดตเนี้ย
น้อย
เบื่อ
แล้วกันแล้วกัน
ไม่
เราว่าแล้ว
แล้วก็ตอนที่มันอัปเดตปุ๊บเรามี สี่ บี พอดีเป๊ะเลย
ออกัสนาวาหาว่าออกัสจนเรื่องเงินเหรอ
ไม่อะ
ก็โซนโง่
มันก็อย่างนี้แหละเล่นไป อัปเดตเมื่อไหร่เราต้อง เราเราต้องจำไว้เลยว่าเอาก็ต้องมาเล่นแน่นอน
เวลาอัปเดตเมื่อไหร่มันหัวร้อนเกมทุกทีเลยเนี่ยทำไมทำมาแพงเหลือเกินฮะเพชรสั้นเพชรสั้นขอปัญหาหน่อย
มันไม่ได้แพงครับ อยู่ที่คุณไม่ได้ฟาร์มอย่างเดียวครับ
ใช่ผมขี้เกียจฟาร์มมากแม่งไม่ได้มีอะไรเลยจากการเรื่องรูปอย่างเดียวเนี่ยก่อนอัปเดต
ก็คุณ ก็คุณฟาร์มเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอครับคุณ
เที่ยงคืนที่ไหนครับ ผมแค่เข้าไปดูเฉยๆครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มามันอัปเดตตอนห้าทุ่มครับมันอัปเดตตอนห้าทุ่ม
แล้วไหนคุณบอกว่าคุณฟาร์มจะถึงสี่บีไง
เจ๊
บ้านเขามันมันมันเที่ยงแล้วบ้านเขามันเที่ยงบ้านเรามันยังห้าทุ่มเลยยังนอนหลับปุ๋ยเลย
อ๋อเหรอ โอ้ห้าทุ่มอะไรไม่นอนหลับหรอกเรานอนหลับเมื่อคืนเรานอนเที่ยงคืน
ผม
เราบอกเลยว่าเราเคยเห็น
ไม่ใช่ถึงตีหนึ่ง
ผมจะมีอะไรบอกท่านผู้ชมนะครับครั้งหนึ่งผมเคยเห็นไอ้นาวาคนเนี้ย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 ที่ผมเดินตามอยู่เนี่ยเล่นสี่ทุ่มยังเล่นน่ะสี่ทุ่มไม่ยังเล่นน่ะ โคตรแปลกคนน่ะ
แต่ตอนนี้อย่า อย่าไปจำที่ทามพูดเลยเพราะว่าเราไม่มีโอกาสละ
หรือว่านาวาโดนแฮกรหัสฮะเราเห็นจริงๆนะตอนนั้นสี่ทุ่มเล่นแล้วก็นาวาเล่นอยู่
ไม่ ถ้านายถ้าถ้านายพูดแบบนี้เราก็เล่นรหัสนี้ไม่ได้เลยอย่างนี้
ไม่ถ้ารหัสโดนแฮกยังเล่นได้อยู่แต่แค่ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านของบัญชีเฉยๆ
โอ้ยจะโดนแฮ็กได้ไง
ผมไปเปลี่ยนมาแล้วแต่ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับผมไปเปลี่ยนมาแล้ว เพื่อนผม
ไม่บอกครับ
เพื่อนผม คนนึงบอกว่าเคยบอกรหัสให้เพื่อนด้วย
ใช่ครับผมเองครับ
โอ้โคตรดัง
เฮ้ยเพื่อนก็ไม่ได้มีไหม
ก็คุณทาไม่ได้ยินอะครับผมก็เลยพูดดัง
โอ้ยอย่าพูดเสียงดัง
พูดใกล้จอแน่นอนคุณพูดใกล้จอคุณพูดใกล้จอ
ผมพูดกับไมค์ครับผมพูดกับไมค์ครับ
นี่ฮะ ฮะมีไมค์เหรอ
อย่างดัง
ใช่ครับผมใส่หูฟังไงครับ
แต่ทำไมคลิปของคุณมันแทบเบามากอะเหมือนไม่ได้มีไมค์เลยคลิปโคตรเบาอะ
ไอ้นี่เออ
คลิปโคตรเบา
เออ
ก็ผมไม่ได้ใส่หูฟังไงครับผมไม่ได้ใส่หูฟังครับ
แทบไม่ได้ยินไมค์อะไรเลย
ไม่ได้ใส่หูฟัง
เดี๋ยวกูลักกี้ก่อน โอ้เอาต้าลักกี้จะหมดแล้ว
โอ้ยเยี่ยมเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมกล่องอันนี้ใหญ่จัง
ทำทำทำ
เพื่อนใครก็ได้มาช่วยเรามาพังกล่องนี้หน่อย
ทำ
โอเค
อะไร
เนี่ย
ไม่รู้สิ
ที่เราแชร์เนี่ยใครก็ได้ช่วยเราหน่อย
กล่องตรงไหนเนี่ยกล่อง
แค่เราเราจะบอกอย่างหนึ่งว่า แค่ให้เราเดาอย่างหนึ่งนะ
เอ้ย
พี่พี่แตงกับพี่คัชชาต้องมาเปิดแอคทีเพนเองแน่นอนให้เดา
ช่วยเราหน่อย มันเป็นที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ก็พี่แตงเคยเปิดไปแล้วมั้ง
พี่เต้งเขา Robux เยอะไง
อ้าวเหรอ
น่าเลย
พี่เต้งพอ Robux หมดทีไม่ไปเติมตั้งหมื่นนึง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แตงลงแล้วเหรอ
ไม่พังยังอ่ะโอ๊ยเอ้ยทำทำช่วยหน่อย
พี่ อ๋อถ้าเราช่วยแล้วบอกแล้วว่าหน้าบัวเนี่ยได้น้อยแน่นอน
ใช่บัวต้องฟาร์มด้วยตนเองอะ
แต่ถ้าเราช่วยก็คือบัวตังน้อยแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะให้สัตว์เลี้ยงกับบัว
เอ๊ะเดี๋ยวเลย แต่พี่
เร็วมาก
เชอรี่ไหนเนี่ยเชอรี่ไหนอะ
เธอรีบ
เชอรี่อ่ะ ซี เอช อ่ะ
เชอรี่
เชอรี่
love you ต้นโอเค ผมจะบอกนะคะว่าไอ้ที่บอกว่า love you ต้นเนี่ยเขาเคยบอกว่าตอนสร้างรหัสนี้มาเขาชอบนาวานะเออบอกต่อหน้า
ไอ้นี่ฉันไม่ใช่ชอบเขาซะหน่อยเขาเป็นแค่เพื่อนเรา
สาธารณชนเลย ใช่เขาเป็นแค่เพื่อนแต่อนาคตนะบอกเลยต้องมากกว่าเพื่อนแน่นอน
เขาแค่เพื่อนไม่ใช่รักกันซะหน่อยเป็นได้แค่เพื่อน
เออนะเดี๋ยวตอนโตบอกเลยนาวาจะหล่อเท่มีซิกแพคแน่นอน
ไม่เอา มันเป็นได้แค่เพื่อนแหละ
เป็นได้แค่
แน่ใจนะครับคุณแน่ใจนะครับ
ได้แค่เพื่อน
แน่ใจฮะแต่ตอนเนี้ย คนทั้งห้องมีแต่วันแพ็ค
I say no.
วัน
ใช่พวกเราเป็นได้แค่เพื่อนไม่ใช่มีแฟนละ
อ้าวก็รอโตไงครับ
จริงหรอก
ไม่ฉันจะไม่เอาแฟนที่หนึ่ง
คุณรู้คุณรู้จักความรักในวัยเด็กหรือเปล่าครับตอนอนุบาลใครเคยมีแฟนบ้าง
ถ้า ถ้านายพูดแบบเนี้ย
ไม่เคยครับไม่เคย
ถ้าเราทำแบบนี้จริงๆรอไปอีกสิบปีข้างหน้าเลย
สิบปีข้างหน้าก็
รอไปอีก
สิบปีแล้วครับ
ยังมีไม่ได้ฮะต้องยี่สิบปีข้างหน้าฮะยี่สิบห้าปีข้างหน้าเหมือนโนบิตะนะฮะ
เบื่อ
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับ
เห็นผมเป็นโนบิตะได้เลยเพราะผมโคตรขี้เกียจ
ดูวิตา
เบื่อ
ดมมาดมมาที่มาตัง
คุณเป็นโดบิตะคุณคุณเตรียมชุดเหลืองกางเกงฟ้าแล้วก็หน้า
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง เดี๋ยวติดเหลืองเดี๋ยวติดเหลือง
นา นา
เฮ้ยเลยรอดิ
โคตรดัง
เดี๋ยวคลิปเราติดเหลือง
คุณเตรียมคุณเตรียมแว่นเสื้อเหลืองแล้วก็กางเกงยีนขาสั้นไว้เลยไว้เลยได้นะครับ
เดี๋ยว summer นี้ผมจะไปเรียนนะครับ
โนบิตะ
เขาไม่เรียนหรอก
เฮ้ยถ้าไม่เรียนบอกเลยนะนาวานำเราไปไกลแน่นอน
ผมก็จะไปเรียนซัมเมอร์ที่
ไอได้ยังไงเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สองร้อยกว่าเรนโบว์เองเนี่ย
งำงำอร่อยอร่อย
เพื่อนเราอยู่ที่นาวาทามที่ปลดล็อกแล้วอ่ะ
แต่ตา ตาดีดาบาดาดาดาโดดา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 ดีดาแกโบ
โอ้โคตรสวย
เปิดได้อีกหนึ่ง
เฮ้ยฟาร์มที่นี้ทำไมง่ายจัง
ดาเดตาดูตู้
กล่อง
ร้องเพลงถูกปะเนี่ย
คุณจะเรียกลุงตู่ทำไมครับ
อย่า คุณอย่าพูดแบบนี้นะเดี๋ยวช่องผมโดนแบน
อ๋อ
ถ้าโดนแบนนี่คือจบเลย
เดี๋ยว เมื่อกี้ผม
ไม่เอานะ
ค้างครับผมกระตุกฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่
เห็นความกาก
ผมเห็น
เห็นความกากของเน็ตผมไหมฮะเห็นความกากของเน็ตไหมฮะผมไม่ได้อัดข้างล่างครับผมอัดข้างบน
ผมเห็นคุณทามกำลังค้าง
แม่งเน็ตโคตร
ใช่ครับ
อาตมา
กาก
อร่อย
อาตมาอยู่อย่างสงบ
คุณทามค้างแล้วอยู่
อร่อย
แต่ถ้าอยู่อยากมี
เอา น้ำเป็นยาเออ
ก็เข้า
ว้าว
นะ
มา
มากเลยมาสุ่ม
มันอร่อยมันอร่อย
เป็นยาที่คิดอะไร
อะไรนะ
อร่อย
เป็นศพ
เมื่อกำลังจะไปถึง
อร่อย
อ๋อ mythic มาสัก
ต้มนะลูก
มาอยู่เฉย
ตัวเราก็ดีใจแล้ว
แต่ถ้า
อร่อย
อยาก
อร่อย
มีติกมาหน่อยสิฮะ
ตอนอาตมาแบบไม่ตาย
เราว่า
ติก
เราว่าเกมนี้นะเราเราว่าตู้เนี้ยมันน่าจะพอๆกันกับไอ้เนิร์ดเลย
ติก
โอ้
บัว
อร่อย อร่อย อร่อย
โอ้เป็นสิบสามล้านเลยเหรอ ให้มันแพงอย่างเงี้ย
เรา
เพชรเยอะ
นี่นี่รู้ป่ะว่าไอเนี้ยมันปรับราคาตั้งแต่เจ็ดล้าน
เนี่ย
ขึ้นมาอีกสองล้าน
ถามบอกว่าหนูชอบนาวาหนูบอกว่าหนูไม่ได้ชอบซะหน่อยแค่อยากตั้งชื่อเล่นๆ
เออนั่นลูกคนแล้ว
โตขึ้นก็
แล้วจะตั้ง
คนแล้วมึง
เป็นได้แค่เพื่อน
ชื่อแบบนี้ทำไมฮะ ผมว่าคลิปนี้ปิดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะรำคาญกันนะฮะเพราะว่าโวยวายอะไรกันก็ไม่รู้
ไม่ใช่ใช่ครับไม่รู้อะไรก็ไม่รู้แล้ว
เอามาให้ทำไมเนี่ยฮะ
ไม่
แค่ให้ดูเฉยๆครับ โคตรเยอะเลยครับ ผมสุ่มมาได้ งงมาก
ก็ผมก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยจะเอาไปทำ quest ผมอยากได้
เว้ย
ฟิวมือไม่ได้อะไรหรอกฮะ
hoverboard
นอกนอกจากได้มังกรอันหนึ่ง มังกรตัวเดียว
เฮ้ย อย่างนี้ผมทำ quest ไม่ได้สิ เยอะขนาดนี้ผมว่าน่าจะทำ quest เอา hoverboard ได้เลยนะเนี่ย
mythic mythic ไม่ต่อ
ผมตกใจผมเห็นแทน คิว อาร์ได้อะ
mythic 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 mythic
โคตรเยอะเลย
มามามาเอาใหม่เอาใหม่
mythic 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 mythic
หนูจะเอาอะไรไปเล่นบ้าง สลาม สลามอย่างเดียวใช่ไหมลูก
mythic gaming มาอีกแล้ว
อันไหนเนี่ย อันไหนหนูเตรียมไว้
เออมาใหม่มา สุ่มแบบโง่ๆฮะนั่งโง่ๆไปเลย
อะไรกัน
ตังค์หมดก็ทำไป
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวผมค่อยปิดคลิปแล้วกันฮะ
ไปเปิดขนาดนะ
กว่าผมจะได้
เรามีแค่เนี้ยเรามีแค่สี่ตัวเอง Legendary Boy แดด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าตู้นี้น่าจะมีโอกาสได้ mythic น้อยที่สุดนะฮะสำหร รับคนที่มี Mythical Hunter
อยากได้ exclusive
เพราะว่าตู้นี้ถ้าใครเปิดไปยาวๆ ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้สูงแต่ถ้าเปิดเปิดเปิดบ้างหลุดบ้างก็ไม่น่าจะได้หรอก
Exclusive give me mine now อ๋อไม่ติดเข้า now
บู lucky ยังอะฮะ
บูทไปสองรอบทั้งทั้งออต้าซูเปอร์แล้วเนี่ยนี่
ผมหิวข้าวแล้วตอนเนี้ยผมปวดตดด้วย
ดูเร็ว ไม่ไม่ now
โอเคทุกคน ทุกคนผมขอตัวลาไปก่อนนะผมนะเอ้ยถ้าถ้า
ไปกันเลย
คน
บ๊ายบาย
ทุกคนครับคลิปนี้ขอไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับ
บ๊ายบาย
ผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด sub ให้บอยเฟนให้บอยเฟน
เยี่ยมอะไรด้วย
ให้ให้ให้บอยเฟนใจเกเรด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว
โอเคเลย